โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะสอนวิธีการตัดพู่กันนะคะ ซึ่งปกติเราสิซื้อมาแล้วมันจะพุ่มใหญ่แบบนี้ค่ะ ทีนี้วิกจะตัดให้มันเล็กลงให้มันเหมาะกับมือเวลาเราไปวาดเล็บนะ วาดงานบนเล็บนะคะ อยากได้น้อยปานใดเราก็ตัดเล็มๆออกไปได้เลยค่ะ วิธีการตัดก็คือตัดรอบๆข้างๆเนี่ยค่ะ ให้เขาตัดขนข้างๆออก จนเหลือข้างในที่เล็กเท่าที่เราต้องการนะคะ นี่ วิธีการตัดก็บ่มีหยังหลาย ถ้าสมมุติว่าเรามีเป็นกรรไกรตัดหนังก็ตัดได้ค่ะ กรรไกรจะเป็นคัตเตอร์ก็ได้ค่ะ ตัดรอบๆไปเลยเนาะ เริ่มเล็กลงแล้ว อันนี้เป็นพู่กันแบบว่าบ่แม่นราคาแพงหยังหลายค่ะ แต่ก็ใช้ดี พู่กันที่วิกใช้เป็นพู่กันอะประยงนะคะ ซื้อได้นำร้านอุปกรณ์ขายเครื่องเขียน ร้านสมใจนะคะ เป็นแบบรุ่นแบบขนยาวพิเศษ เพราะว่าวิกมักแบบใช้พู่กันขนยาวนะคะ เพราะว่ามันจะพลิ้ว พลิ้วดีเวลาเราลากจั่งซี้ค่ะ มันจะพลิ้วดี และอุ้มสีได้หลาย นี่ ค่อยๆตัด ค่อยๆเล็มไปค่ะ เอาตามที่เราต้องการ แต่หั้นตัดแบบ ใจเรามันแบบว่าฟ้าวหลายค่ะ ขนออกไปหลายค่ะ
ตะกุกตะกัก
นี่
เนี่ยอันเนี้ยได้อีกช่องหนึ่งนะ
เวลาเราไปตัดเส้นตัดหยังเนี่ยค่ะ แต่ซึ่งปกติแล้วนะ พู่กันมันก็จะร่วงเองตามกาลเวลาของเขาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็จะแบบ
ครั้งต่อไป
จะพลิ้วจะเรียวลงอีกค่ะแต่ว่าถ้าเราสิแบบตัดให้ไว้ใช้งานได้เลยก็ตามนี้เลยค่ะ
เป็นอะไรแน่นอน
นี่ อันนี้จะพอใจของวิกแล้ว วิกลองเช็ดล้างพู่กันให้เบิ่งก่อน
ช่องอันนี้ก็ซ้ำกันเลยช่อง
เวลาเราชุบกับน้ำยากับสีอะค่ะ
ช่อง
เขาจะบางประมาณนี้
ช่องเขาช่องเขาซ้ำกัน
เรียวแบบนี้เลย เรียวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้วิกเตรียมสีไว้สำหรับสอนเพ้นท์นะคะ แต่จะจุ่มสีให้เบิ่ง เวลาเราได้กันแล้วบ่ค่ะ เวลาสิวาดเส้นบ่ค่ะ นี่ เราก็จุ่มสีให้ท่วมแบบนี้เลยค่ะ พอท่วมปุ๊บ นี่ ให้ขนเป็นหยังถึงให้ท่วมทั้งเส้นทั้งลำของเส้นนี้เลย
ถูก
เพราะว่าหยัง มันสิมีสีตรงเนี้ยค่ะ เวลาเราวาดเราใส่ปลายกันวาด แต่ว่าสีที่เราจุ่มทั้งเส้นเนี่ย มันจะไหลมา มันจะไหลมาอยู่ตรงปลาย แล้วเส้นมันสิยาว แล้วเส้นมันสิแบบสิแน่นไหมคะ ดังนั้นแนะนำให้ทุกคนเวลาใช้พู่กันก็จุ่มสีให้เต็มทั้งเส้นนี้เลย แต่ว่าเวลาเราวาดให้เราวาดตรงปลายพู่กันค่ะ แล้วมันสิแบบเส้นมันสิแน่น เส้นมันสิคมค่ะ ถ้าเราวาดปลายพู่กัน เนี่ยค่ะ จะยาวสุดใจได้จั่งซี้เลยเวลาเราวาด เห็นบ่ ถ้าเราแตะแค่ปลายพู่กันมันอาจจะยาวบ่ถึง เนื้อสีบ่ถึงค่ะ โอเค สำหรับการตัดอุปกรณ์ตัดพู่กันไว้สำหรับเฮ็ดเล็บก็ประมาณนี้นะคะ การใช้พู่กันพื้นฐานก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เอาไปปรับปรุงใช้งานกันได้ค่ะ อันนี้ค่ะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ